สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในคลิปนี้ ครู Sopit จะมาชวนเพื่อนๆทำ น้ำเงาะ ปั่น ทานนะคะ น้ำเงาะปั่นของเรา เราจะใช้เนื้อเงาะ เติมแต่งให้มีรสเปรี้ยวด้วยมะนาวสด น้ำผึ้ง แล้วก็เกลือค่ะ รสชาติเพื่อนๆปรุงตามชอบเลยนะคะ เพราะว่า วัตถุดิบส่วนใหญ่เราจะใช้เนื้อเงาะควาน นะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่า สีสันออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็จะมาบอกรสชาตินะคะ ว่าอร่อยระดับไหน นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เพื่อนๆคะ เงาะก่อนที่จะนำไป แกะเปลือก ขวานนะคะ เพื่อนๆต้องนำไปล้างน้ำ หลายๆรอบนะคะ เพราะว่าเงาะถ้าเราซื้อจากตลาด จะ มีสารเคมีที่พ่อค้าแม่ค้า นำมาชุบเพื่อให้ เงาะนี้สดอยู่ตลอด นะคะ เราไม่มั่นใจต้องล้างหลายๆรอบนะคะ เพื่อความมั่นใจ เราจะได้เนื้อเงาะที่ปอกแล้วเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคว้านเอาแต่เนื้อค่ะ นะคะ การคว้านนี้นะคะ เราคว้านเราจะไม่แช่น้ำนะคะ เราจะไม่นำไปล้าง ในน้ำใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราคว้านแล้วใช้เลยนะคะ ฉะนั้นแล้วสีอาจจะเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะ อาจจะคล้ำขึ้นค่ะ มาดูกันนะคะ เพื่อนๆคะ หลายคนอยากทำทานไม่มีมีดคว้านก็ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้มีดปอกผลไม้ธรรมดาเนี่ยฝานเอาแต่เนื้อเลยค่ะ นะคะ ฝานแบบนี้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปใช้มีดคว้าน นะคะ ฝานได้แต่เนื้อ นะคะ ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆคะ น้ำเงาะปั่นของเราเรียบร้อยแล้ว นะคะ สีสันออกมาเหมือนกับน้ำลองกองเลยค่ะ รสชาติ นะคะ หวานอมเปรี้ยว นะคะ จะหวานด้วยเนื้อเงาะกับน้ำผึ้ง แล้วก็ เปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ เข้ากันดีมากค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ร้อนๆสดชื่นดีค่ะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้ว ถ้าชอบ กดไลค์กดแชร์ พร้อมกดติดตามไว้นะคะ จะมี คลิปใหม่ๆ เทคนิคใหม่ๆ มานำเสนอเพื่อนอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ